หลายคนสงสัยนะครับว่าล้างรถให้สะอาดเนี่ยใช้แค่แรงดันน้ำอย่างเดียวพอไหม แล้วโฟมสลายคราบมันช่วยได้จริงหรือเปล่า วันนี้ผมมีการทดลองง่ายๆมาให้ดูกันครับ เราจะแบ่งรถออกเป็น สาม ส่วน ฝั่งซ้ายใช้แค่แรงดันน้ำอย่างเดียวไม่พ่นโฟม ตรงกลางพ่นโฟมสลายคราบบวกฉีดแรงดันน้ำ ฝั่งขวาพ่นโฟมเหมือนกันแต่ล้างด้วยสายยางธรรมดาไม่มีแรงดัน โฟมที่ใช้วันนี้จะเป็นโฟมสลายคราบ Remove แบบเดิมนะครับ เพื่อให้คนที่ล้างเองที่บ้านสามารถทำตามได้ด้วยง่ายๆ ตัวนี้ผสมได้ถึงหนึ่งต่อร้อยเลยนะครับ แต่ถ้ารถใครที่สกปรกมากก็ผสมให้เข้มขึ้นได้ถึงหนึ่งต่อห้าสิบเลยนะครับ เทคนิคการฉีดโฟมให้ฉีดจากล่างขึ้นบนตอนรถแห้งๆเลยนะครับ เหมือนลงสีไปทีละขั้นแบบนี้ จากนั้นฝั่งขวาสุดเราจะล้างด้วยสายยางธรรมดา จะเห็นว่าโฟมช่วยละลายคราบออกได้พอสมควรเลยครับ คราบจะนิ่มขึ้นทำให้ตอนถูรถไม่ต้องออกแรงถู แค่ลูบเบาๆ รถก็จะสะอาดเลยครับ ส่วนตรงกลางเราจะใช้แรงดันน้ำฉีดโฟมออก โดยฉีดจากล่างขึ้นบนเหมือนกัน เพื่อให้แรงดันน้ำช่วยดันคราบตอนที่โฟมยังเกาะอยู่ ผลที่ได้คือคราบจะหายไปเยอะกว่าฝั่งขวาแบบชัดเจนเลยครับ แต่ตัวนี้จะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่ามันคือโฟมสลายคราบ ไม่ใช่ตัวโฟมไม่สัมผัสเมจิกของอารยะ ดังนั้นเลยยังจะต้องช่วยถูเก็บอยู่นะครับ สุดท้ายฝั่งซ้ายที่มีแค่แรงดันน้ำอย่างเดียว ผลคือยังมีคราบเหลืออยู่เยอะเลยนะครับ แรงดันน้ำอย่างเดียวไม่สามารถทำความสะอาดได้นะครับ แต่ยังมีคราบสกปรกอยู่แน่นอน ส่วนถ้าใช้โฟมอย่างเดียวโดยไม่มีแรงดันเลย ก็จะสามารถทำความสะอาดได้ระดับหนึ่งครับ ใช้เป็นขั้นตอน pre-wash ก่อนที่เราจะลงโฟมถูรถในขั้นตอนที่ สอง เพื่อลดโอกาสการเกิดรอยขนแมวต่างๆได้ แต่ถ้ามีแรงดันน้ำที่เพียงพอ ฉีดโฟมและฉีดน้ำอย่างถูกต้อง จะได้รถสะอาดง่ายๆ ไม่เปลืองแรงและไม่เสียเวลาเลยครับ อยากล้างรถให้เหมือนใหม่ต้องรู้วิธีใช้โฟมกับแรงดันน้ำให้ถูกต้องนะครับ ใครที่ล้างรถเองที่บ้านแล้วไม่มีเครื่องฉีดน้ำแรงดัน ลองทำตามคลิปก่อนหน้านี้ที่ลงไปในช่องได้เลยนะครับ
ให้รถสีสวยสดเหมือนใหม่ง่าย ๆ ด้วยอารยะ